สำหรับตรงนี้นะครับผมก็มีการแจ้งเตือนนะครับที่ผมได้รับเงิน Bitcoin มาล่าสุดเลยนะครับอยู่ที่หนึ่งดอลลาร์นะครับดูจากยอดตรงนี้นะมีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับ บี ที ซี หนึ่งดอลลาร์นะครับตรงนี้ทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีเมลแจ้งเตือนนะครับในส่วนของยอดเงินที่ได้รับมานะครับในส่วนของ Bitcoin ฟรีนะครับผมหนึ่งดอลลาร์นะครับเข้าในส่วนของกระเป๋า Binance นะครับผมใครสนใจที่จะทำเงินคริปโต Bitcoin ฟรีหรือว่าอยากจะรับเหรียญ Bitcoin ฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน Bitcoin กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเหรียญ Bitcoin แบบนี้นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำนะครับวิธีการทำเงินคริปโต Bitcoin ล่าสุดที่ผมได้รับมาหนึ่งดอลลาร์นะครับในส่วนของยอดเงินตรงนี้เนี่ยไม่ได้ลงทุนสักบาทเดียวนะทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับกระเป๋าที่ใช้ในการรับเหรียญคริปโต Bitcoin เนี่ยผมใช้กระเป๋า Binance นะใครยังไม่มีกระเป๋า Binance เนี่ยก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเขาจำกัดกระเป๋าก็คือจะต้องใช้กระเป๋า Binance เท่านั้นนะครับในการรับเหรียญคริปโต Bitcoin หรือว่าในการรับเหรียญคริปโตนั่นเองหรือว่าสกุลเงินนะครับใครที่ยังไม่มีกระเป๋า Binance นะครับก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้นะตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเหรียญคริปโตที่ผมได้ทำเงินมานะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับแล้วก็เหรียญ Bitcoin นะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดคือยอดนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญ Pepe นะครับผมอันนี้เป็นเหรียญที่ผมใช้ในการเอาเหรียญ ยู เอส ดี ที เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเหรียญ Pepe นะครับเป็นเหรียญมีมเนาะเก็บสะสมไว้เก็งกำไรอันนี้ราคาถูกมากนะครับเป็นเหรียญมีมนะครับสำหรับขั้นตอนต่อมานะครับเราจะต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเหรียญคริปโต Bitcoin ฟรีกันก่อนนะครับแอปนี้นะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีเฉพาะมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android ของเพื่อนๆได้เลยพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะครับแอปนี้มีชื่อว่า mcrypto นะครับให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องแบบนี้ได้เลยนะพอเราพิมพ์มาแล้วนะครับตัวแอปแล้วก็ตัวชื่อเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เลย ให้เราทำการดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราได้เลยนะครับแต่ถ้าเราค้นหาแล้วไม่เจอตัวแอปเนี่ยเราสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีสำหรับวิธีการสมัครนะครับผมก็จะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ด้วยสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของ mcrypto นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูในตัวแอปนะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราสมัครนะครับผมมันก็จะขึ้นในส่วนของเมนูต่างๆประมาณนี้เลยในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมดสี่เมนูด้านล่างนะครับมี Home Scash Invite แล้วก็ Redeem นะครับทุกเมนูเป็นภาษาอังกฤษนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะใช้งานไม่เป็นใช้งานสะดวกและก็ง่ายแน่นอนถ้าเราดูคลิปนี้จบนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นหน้าหลักของตัวแอปเลยที่จะใช้ในการทำรายได้ในส่วนของเหรียญคริปโตนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามากดที่เมนูที่สี่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นการ redeem หรือว่าการถอนเงินนะครับในส่วนของสกุลเงินคริปโตเดี๋ยวผมจะให้ทำการนะครับดูในส่วนของประวัติการถอนเงินก่อนล่าสุดนะครับในส่วนของการถอนเนี่ยผมได้ทำการถอนไปในวันที่ สิบหก เดือน เจ็ด นะครับผมในส่วนของเหรียญ Bitcoin จำนวนเงินดอลลาร์นะครับอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับถอนไปยังกระเป๋า Binance นะครับสถานะตรงนี้ก็แจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับว่าทำการตรวจสอบแล้วก็ทำการโอนเงินให้เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ยเขาใช้ระยะเวลาตรวจสอบ สี่สิบแปด ชั่วโมง หรือว่าประมาณ สอง วันนะครับสำหรับเหรียญคริปโตที่เราสามารถถอนได้ก็จะมี ยู เอส ดี ที Bitcoin Ethereum บี เอ็น บี แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี เราสามารถเลือกถอนได้เลยในส่วนของเหรียญคริปโตเนี่ยเขาใช้ขั้นต่ำเท่ากันหมดทุกเหรียญนะครับก็คือ สองพันเก้าร้อย คะแนนนะครับหรือประมาณ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นั่นเองนะครับถอนเงินได้สูงสุดอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์นะทุกคนเราก็สามารถเลือกเหรียญที่เราต้องการถอนหรือว่าเหรียญที่เราชอบเราอยากจะเก็บสะสมเหรียญไหนแล้วก็เลือกเหรียญนั้นในการถอนเงินได้เลยวิธีการถอนเงินไม่ยากนะครับก็ให้เรานะครับใส่อีเมลนะครับผมตรงนี้เขาบอกว่า enter Binance email นะครับก็ให้เราใส่อีเมลของกระเป๋า Binance ที่เราสมัครไว้ลงไปเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับหรือว่าในการรับเหรียญคริปโตไม่ต้องกรอกลิงก์กระเป๋านะครับในส่วนของเหรียญคริปโตเนาะให้เราใส่อีเมลในการรับเงินนะครับนี่คือการถอนเงินนะครับต่อมานะครับสำหรับวิธีการทำคะแนนนะครับว่าเราจะทำรายได้ตรงนี้อย่างไรนะครับห้า สี่ สาม สี่นะครับอันนี้เป็นคะแนนในแอปที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินคริปโตนั่นเองเมนูที่หนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Pay Now นะครับก็คือการเล่นเกมสำหรับสายเล่นเกมฟรีนะครับไม่อยากทำแบบสำรวจหรือว่าทำแบบสอบถามเนี่ยก็เข้ามาเล่นเกมตรงนี้ได้ในการเล่นเกมนะครับเราก็เลือกดาวน์โหลดเกมที่เราสะดวกในการเล่นนะครับเกมที่หนึ่งเกมที่สองนะครับผมเกมที่สามนะอ่าเกมที่สี่นะครับผมก็สามารถเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราแล้วก็ทำภารกิจในการเข้าไปเล่นเข้าไปใช้งานตามระบบเกมได้เลยนะครับพอเรากดมาที่รูปหัวใจตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวแอปเกมที่เราได้ทำการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งในการทำภารกิจไว้นะครับก็เข้าไปเล่นตามภารกิจจนครบคะแนนนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามออนไลน์หากเราอยากมีรายได้เพิ่มหรือว่าอยากมีคะแนนเยอะขึ้นเร็วขึ้นเนี่ยเราก็ทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สามพันห้าร้อย หนึ่งพันสามร้อย นะครับผมตัวนี้เราก็สามารถเข้าไปตอบเข้าไปทำได้เลยแต่ถ้าเราไม่ค่อยถนัดนะครับแล้วเราอยากจะทำเพิ่มช่องทางอื่นเพิ่มเติมเนี่ยก็กดเข้ามาที่อันนี้เลยนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดสี่ช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าการดาวน์โหลดแอปนะครับผมแล้วก็กดเข้ามานะอันอันแรกเนี่ยยังไม่มีงานนะครับอันที่สองนะครับผมสำหรับอันที่สองเนี่ยก็จะมีทั้งการทำแบบสำรวจนะครับแล้วก็การดาวน์โหลดแอปเล่นเกมนะครับเราก็สามารถติดตั้งดาวน์โหลดแอปตรงหน้านี้นะครับลงในเครื่องของเราแล้วก็เข้าไปทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้เลยนะทุกคนอันนี้เล่นไม่ยากนะครับสำหรับอันที่สามเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับก็จะมีแอปต่างๆนะครับที่เราสามารถติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแล้วก็ทำภารกิจเพิ่มเติมได้ตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะเลยนะครับเราก็ลองมาทำภารกิจตรงหน้านี้ดูได้เลยนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆเล่นหนึ่งวันเนี่ยก็น่าจะถอนเงินขั้นต่ำได้เลยนะแบบขั้นต่ำนะย้ำว่าขั้นต่ำก็คือ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นะครับคิดว่ามันไม่ยากนะครับประมาณ สอง พันเก้าร้อย คะแนนนั่นเองนะครับก็ลองเล่นดูสักแอปหนึ่งนะครับผมแล้วก็ลองถอนเงินดูก่อนได้เลยนะครับอันที่สี่นะครับผมอันนี้ก็จะรวมทั้งการทำแบบสำรวจนะครับเราโหลดแอปต่างๆเนี่ยเราก็สามารถติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยแอปนี้เนี่ยผมรีวิวไปแล้วเนาะในส่วนของ ไอ ซี นะครับแอปทำเงินฟรี True Money Wallet ก็ทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับลองดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็ทำภารกิจเพิ่มเติมดูได้เลยนะครับมีหลายแอปมากนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแอป Bitazza ในการเก็บเหรียญคริปโตของไทยนะครับเราก็สามารถไปสมัครกันได้ประมาณนี้นะครับในส่วนของเมนูนี้ต่อมาอันสุดท้ายด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของช่องทางเว็บไซต์การทำแบบสำรวจทั้งหมดสามเว็บเลย BitLab Profit และก็ ซี พี เอ็กซ์ นะครับทุกคนสามารถเลือกทำได้นะในการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามตรงนี้ทำไม่ยากนะครับสำหรับเมนูที่สองนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของป้ายนะครับหรือว่าบัตรขูดในการสแครที่เราจะได้รับจากการเล่นเกมเมื่อเราติดตั้งดาวน์โหลดเกมลงในเครื่องของเราแล้วเนี่ยเราจะได้รับบัตรตรงนี้มาด้วยนะครับเมื่อเราทำภารกิจสำเร็จนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถสร้างช่องทางการแนะนำของตัวเองได้เลยนะครับโดยการแชร์ลิงก์ตรงนี้ออกไปนะครับในการแชร์ลิงก์เนี่ยก็อยู่ที่การสร้างสรรค์ของเพื่อนๆได้เลยนะครับการแนะนำเนี่ยเขาแนะนำได้ทุกคนนะครับผมไม่ได้จำกัดแล้วก็ไม่ได้บังคับหากเราอยากมีคะแนนมากขึ้นอยากมีรายได้มากขึ้นอยากจะถอนเงินทุกวันเนี่ยก็สามารถไปแนะนำเพื่อนได้การแนะนำนะครับแนะนำได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำได้หมดขึ้นอยู่ความสามารถของเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าจะทำการแนะนำด้วยรูปแบบไหนวิธีไหนนะการแนะนำเนี่ยเราจะได้รับคะแนนถึง หนึ่งพัน คะแนนต่อหนึ่งคนเลยเมื่อมีคนดาวน์โหลดแล้วก็สมัครผ่านลิงก์แนะนำของเรานั่นเองถึงเราจะได้รับคะแนนนะครับการถอนเงินนะครับผมก็ตามที่ผมได้อธิบายไปนะครับตั้งแต่แรกเลยนะครับในส่วนของการถอนเนี่ยกรอกอีเมลของกระเป๋า Binance ในการรับเหรียญได้เลยนะครับทุกเหรียญเนี่ยใช้ขั้นต่ำเท่ากันหมดนะครับ สองพันเก้าร้อย คะแนนนะครับถอนได้สูงสุดที่ สิบ ดอลลาร์เนาะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน คะแนนนะครับผมเราก็สามารถทำแล้วก็ถอนเงินได้เลยนะครับชอบเหรียญไหนเลือกเหรียญไหนก็สามารถถอนได้เลยนะครับตรงนี้ผมก็ทำมานานแล้วนะก็ถอนเงินมาเรื่อยๆนะครับตามหลักฐานที่ผมได้อัปเดตรีวิวทุกคลิปเลยที่ผมได้ลงรีวิวไปนะครับก็ได้เงินจริงแน่นอนในส่วนของแอปนี้ไม่ต้องเติมเงินลงทุนในการใช้งานนะครับใช้งานฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับถ้าคุณชอบการทำเงินคริปโตก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ